อยู่บ่น้อไอ้ม่อนเนาะ
จัง
อ่ะกูดิเฮ็ดหยังล่ะพี่
โอ้หามเอ้ยมาบ่มีปีไม่คุยตื่นเบิด
ว่ามันนักดนตรีเนาะอันสิมีปีมีคุย
กินทั่วขนมเส้น แซ่บด้วยล่ะ ซิมเบิ่งดูล่ะ มามันนั่น แซ่บอยู่ไปหยังแนวไป
โอ้ยก็มาหาทงไงทงหน้านี่ล่ะก็เลยเบิ่งซ่อมเบิ่งว่าเจ้าอยู่เถียงบ่เลยมาส่องเบิ่ง
อันเตี้ยซิมมึงดูแซ่บบ่
เจ้าไม่เฮ็ดหยังซั่นอยู่หน้านี่
โอ้ยเวียกแล้วเวียกให้เวียกหน้าแล้วก็ นั่งเล่นนอนเล่นแล้วจังว่าหิวข้าวลุกขึ้นมากินข้าวเนี่ย ซิมมึงดู
ตัวแซ่บตัวละเนาะ
เป็นจังได๋เฮ็ดอีหยังซุมื้อซุเว็นนี่
โอ้ยบ่นะพึ่งเรื่องการเรื่องงานข้อยละเบื่อปวดหัว
เอ้าไปเบื่อเฮ็ดหยังงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุขบ่นี่ว่าบ่
เงินหมดทุกถาถม โสมยิ่งกว่ามา
นั่นแล้ว เฮ็ดจั่งใดสิไปเบื่อบัด
เฮ็ดหยังก็บ่รุ่งนี่นะพี่เอ้ยเฮ็ดไปหลายๆอย่าง ข้อยว่ามันอาชีพนี่ข้อยว่ามันข้อยเฮ็ดหลายกว่าหมู่แล้วไป
อ้าวแต่ละเฮาเฮ็ดงานตั้งแต่ละอาชีพนี่เฮาต้องเพื่ออนาคตเด้
แม่นบ่พี่
เออเฮ็ดอีหยังที่แรก
ห่วยอันแรกก็เป็นช่างประจำสนามบินพู้นแหล้ว
บู๊ยนี่ละเยี่ยมเลยเนี่ยอนาคตสดใสเลยเนี่ยอนาคตขึ้นสูงปานเครื่องบินลิ้วเลย ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว
แต่ว่าก็เศร้าแล้ว
เอ้า จะได้ยังเศร้า
มันเหนื่อยหน่อย
โอ้ยมันก็แม่นเนาะมันอยู่บ่ได้เนาะเงินเดือนหน่อยก็ได้
แม่น
ไปเฮ็ดอิหยังบัด
สองมานี่ก็
คือได้ยินข่าวว่าเปิดอู่
เออ นั่นละหลายพอจะจำบ่ได้อันสองนี่ก็เปิดอู่นี่ล่ะ
โอ้ยคือสิสนุกซ่อมข้างนอกซุมื้อนี่รถล่ามาสร้างหลายคือหยังเด็กน้อยขี่มันยังขี่บ่ทะนุถนอม
โอ้ย เว้าพื้นซ่อมก็เศร้าแล้ว
เย้ยเศร้าแล้ว
มีแต่เงินเซ็น
ว้าวมาสร้างว่าแต่บ่มันจะเก่งตัวนี้เนาะ
มันก็เซ็งแล้ว
เฮ็ดหยังอีกบัดนี้
อันสามนี่ก็จานดาวเทียมแล้วล่าสุดนี่
เฮ็ดจานดาวเทียมนี่ล่ะแห่งสดใสคักเด้อ อาชีพนักติดจานนี่ จานดาวเทียมมันบ่เพราะว่าคนนี่เบิ่งส่วนมากเขาจะเบิ่งทางอินเทอร์เน็ตละเด้ซุมื้อนี่โทรทัศน์ก็เบิ่งช่องโทรทัศน์ ทีวีดาวเทียมคือจังบุญมาพันดวงเห็นบ่เนี่ยเราขายเนี่ย น้ำสาหร่ายแดงทิปดีพรีเมียมนี่
โอ้
กล่องสีเขียวนี่
เจ้าสั่งมาใส่พี่
เอาน้ำบุญมาพันดวงเด้หมายเลขโทรศัพท์ก็0856471234โทรปึ๊บ มาโลดนี่เขาเจ้ามีคนส่งตัว
ทันสมัยเนาะซุมื้อนี้เนาะ
เออ แล้วเป็นจังไดบัดนี้อนาคตดีบ่บัดนี้
อนาคตไปบ่ได้คือเก่า
เอ้า จั่งใดว่าจั่งซั่น
โอ้ย ซ่อมแต่ละเทื่อเนาะ เบิ่งได้ละโดน บัดนี้ส่วนสิได้ซ่อมอีก
โอ้ย บาดนี้สิเฮ็ดอีหยังก็วางแผนเพื่ออนาคตให้มันเรียบร้อยเด้อบัดนี้เด้อ มันยังบ่ได้เที่ยวซ่อมเที่ยวเซาเที่ยวหยุดเที่ยวเซา แนวบ่โดนก็ไปเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ มันบ่มีอนาคต ต้องให้มันมีอนาคต เฮาต้องเน้นอนาคตไว้
ต้องเพื่ออนาคตแม่นบ่
แม่น เพื่ออนาคตดีๆที่สุด เกิดเป็นคนมาเฮาต้องเฮ็ดเพื่ออนาคต
อนาคตเจ้าคือสิไปคักเนาะพี่เนาะ
ว้าย เฮาวางแผนไว้เบิดแล้วเพื่ออนาคตนี่ เห็นบ่ เต็มเลย มีแต่เพื่ออนาคตเบิดแล้วของเฮา ไปจั่งใดมาจั่งใดก่อนนี่
โอ้ย ว่าอยากมาขอเครื่องปรุงเจ้านะ
เครื่องปรุงเอาหยังเนี่ย
นี่เราอยากได้น้ำตาลกับพริกผง อยู่นาเบิด อยู่บ้านก็เบิด
อ๋อ ก็เอาตั๊ว
ให้แบ่งเอาจักหน่อยเด้อพี่เด้อ
แบ่งเอา มีแนวใส่บ่ล่ะ
ไม่ เอาพื้นแนวใส่นั่น เตรียมมาพร้อม
โอ้ หวังสิมาเอาถุงเก่ามันตัวนี้ แบ่งเอาโลด แบ่งโลด บ่แพงดอก
กินก็บ่ได้กินจักเทื่อ
แบ่งเอาตั๊ว บ่มีอยู่มีกิน เฮาก็ปันกันกินตั๊ว เฮือนใกล้กัน นาใกล้กัน เป็นพี่เป็นน้องกันตั๊ว
ซื้อเลขอยู่บ่เจ้าพี่งวดนี้ ซื้อเพื่ออนาคตหน่อยดิ
ฮะ
น้ำตาล ชูรสมีอยู่ ขาดแต่น้ำตาลกับพริกผงนี่แหละเนาะ เอาไว้กับกระเทิน
ไว้
เอาเลย
เอาไปเบิดเลยติเดี๋ยวนี้
เอ้า ก็เจ้าเป็นคนบอกข่อยสอนข่อยเนาะ บางอย่างนี่
สอนจังใด
ก็บอกว่าเฮ็ดหยังก็เฮ็ดให้เฮ็ดเพื่ออนาคต
เพื่ออนาคต ตายแล้วบาดนี้ มึงนี่มันมีอนาคตอยู่ คันมึงเอาไปเบิดน่ะ
เออ
แต่ว่ากูนี่ติ มันสิเบิดอนาคตเดี๋ยวนี้น่ะ
บ่เป็นหยัง เจ้าเฒ่าแล้ว พี่น้องมึงมากินไหม เพื่ออนาคตพี่ เพื่ออนาคต
โอ้ย บอย เดี๋ยว โอ้ย ตายแล้วกูละเบิดอนาคตกับหม่องเลยบาดนี้ ห่ามึงเอ้ย กระดาษวิดีโอยังบ่เนาะบัดเนาะ โอ้ โอ้ ใครอยู่ แต่ใส่แก้วอยู่มื้อแลง ห่ามึงเอ้ย เอาไป เอาไป เอาคักเอาเนี่ย โอ้ย เบิดอนาคตเลยกูบาดนี้ เว้ย